พี่เอ็มสายตาสั้นเหรอ
อ้าวไม่เห็นเลยเลย มันต้องแบบใกล้มากๆอะถึงจะเห็นใกล้แบบประมาณ
คือดูแล้วเบลอ
เบอร์ ต้นมานั่งนานแล้ว
เมื่อวานสวยไหม
อืมสวยดิ ไม่เห็นทำผมในตรงนานมาก
อืมใช่ไหม
คิดถึงอ่ะเมื่อก่อนเห็นตลอดเลย
ใช่ไหม
ใช่ แต่ก็ดีนะมันแบบอะไรใหม่ๆเดียวแล้วค่อยกลับมาทำตอนที่ไม่
อืม
จะได้ทำแบบรอบสำคัญสำคัญได้คนทำ
อืม กาแฟพี่เอมใส่น้ำตาลไหมคะ
กาแฟดำ
ทุกคนเอาเสื้อดำออกแล้ว TikTok คือไอ้ปิดกั้นเลยนะ
อืม
ไลฟ์ปิวเลยนะ
คือเดินมาต้องถามเลยอะว่าแบบใครตัดชุดให้ จริงๆ
อยากรู้ปะ
อยากรู้
ตัดเอง
จริงเหรอ
ตัดตั้งแต่ก่อนประกวดสระบุรี
อืม
ส่งไปให้พี่พัดตัดให้
เอออันนี้ก็ออกแบบเองเหรอ
ไม่ใช่คือมันมีในเน็ตใช่ป่ะเราก็เห็นรูปแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราชอบอันนี้ก็ให้พี่พัดแบบว่าดัดแปลงให้มันเข้ากับเราอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงป่ะ อืม อืม
ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นทุกคนวันนี้รอดูค่ะ
เออ พี่เอ็มชอบทานกาแฟใส่น้ำตาลปะ
อืม
ไม่หรอ
มีกาแฟนำ
อ๋อ healthy เวอร์
ตัวใหญ่ไงแล้วก็อ้วน
อ้วนตรงไหนไม่เห็นอ้วนเลย
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ มาดูดิเดี๋ยวก็รู้ อะไรคนตรงข้ามมันเป็นอะไร
สมองไหล
ก็มันเรื่องปกติมันเป็นบทสนทนาปกติ
วีนาจะไม่ชิน มึงวีนายังไม่ชินทำให้เขาชินหน่อย
ไม่วีนะเขามองแบบเอือมอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวให้ดู reaction ของคนตรงข้ามนะทุกคน
อืม เขาเล่นใหญ่มากเลยอ่ะคนฝั่งตรงข้าม
วันนี้เขาบังคับชุดแม่สีแล้วเหรอ
เอา
เดี๋ยวก็ส้มเดี๋ยวก็เหลืองเดี๋ยวก็แดง
มันโดดเด่นมันโดดเด่นทำให้นางงามมีความโดดเด่น
อะไรคือความสนุกในการแบบว่าเป็นพี่เลี้ยงนางงามคะ
เดินคุยไปเรื่อยเลย
อ๋อ
เออ
หรือว่าเมาส์ชุดแต่ของคนแต่ละวัน
เดินคุยไปเรื่อยเดินแบบไม่มีสาระอะไรเลยแล้วก็เดินแกล้งนางงามไปทุกวัน
อ๋อ
สะกิดหลังจนเขาจำได้ว่าใครแกล้ง
คือบางคนชอบเดินมาอย่างนี้ มาให้หันไปทางนู้น
อืม นึกว่าหลอกอยากโอบ
ไม่เตือนภัยเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเป็นพี่บอม
อ๋อโอเค แพ้อ่างแล้วกัน
มันคนติด skinship ไงเดี๋ยวคุยกันไปมันก็มีเองงี้
อืม
อืมไม่ต้องหลอกก็ได้
อ๋อโอเค คอมเมนต์บอกว่าพี่เอมันน่ากลัวสุด
อืม
เห็นด้วยค่ะ
ทำอะไร จริงอันนี้เอ็มทำอะไรขอความเป็นธรรมเลย
แล้ววันก่อนบอกว่า
อืม
มีอะไรที่อยากบอก5 ปีที่แล้วคืออะไร
อืม มาถามตอนกินข้าว
ทำไมอ่ะ
เคี้ยวก่อนให้วิญญาเคี้ยวก่อน มาฉันจะแอบเอาหูไป ทำไมอ่ะ ไม่ทำหน้าอย่างนั้น
ขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนละกัน
เออไม่บอก
เออ
ไม่บอกไม่บอก
เขินปะ
นึกไม่ถึงเลยว่า แต่มันเรื่องจริงนะ
ขอบคุณ
ตอนนี้ก็เขิน คือมันเป็นเรื่องที่มันดีมากอ่ะ
เก็บไว้เดี๋ยวบอก
เอออันนี้เขินจริงอันนี้เขินจริง
แล้ว
จะกินหมดเลยเหรอแรงมากจริงว่า
นี่มา สรุปอ่านปากมีไอ้ TikTok ที่เป็นแบบว่า
อ๋ออ่านปากอุ้ยมันเก่งอะไรขนาดนี้เลย
มาอ่านปากอยู่
เออ
ห้ามอ่านนะคะความลับ
ความลับ
เดี๋ยววันไหนอยากบอกจะเล่าให้ฟัง
อืม
เขินเพราะว่า ไม่คิดว่าพี่เอ็มจะแบบ ลึกซึ้งขนาดเนี้ย
อืมมันคาใจอ่ะนึกออกปะ โอ้โหสีสดมาก
ก็ต้องบอกไงวันนี้เขานัดแม่สีเหรอ
เลิศค่ะเพื่อน
เลิศค่ะเพื่อนทุกคน
นั่งไหนอ่ะ
น้องอะไรนะ อันนี้อะไรคะ
หมูเด้ง
กินข้าวยัง
เนี่ยชีน่าเรายังไม่ได้กินเลย
ยายถังกินข้าวยัง
ยังเลย
นั่งนี่ไหม
มัวแต่อ้อรอมัวแต่อ้อรอมานั่งนี่มามานั่งนี่มา
ยายถังมาแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
พี่เอมหนูไม่ถูกใจสิ่งนี้
ทำไมอ่ะ หนูไม่ชอบกินแตงโมอ่ะลูก
มี ไม่มีแต่คนถามว่าหนูหึงวิวีหรือเปล่าหนูจะเป็นจะบ้า
หนูเป็นลูก
เอ้า
เป็นลูก
เป็นลูกเหรอ
เป็นลูก
ทำไมลูกเราแต่งตัวแรงขนาดนี้
มาทะเลทั้งทีค่ะแม่หนูก็เลย
เอ
อ๋อ
อาจจะต้องแบบนิดนึงแต่จริงหนูไม่ค่อยชอบเลยนะจริงๆแบบเนี้ย
อ
ลูกก็เรียบร้อยเหรอ
มาให้เอมถ้าเธอจะบอกว่าลูกแต่งตัวแรงให้ดูแม่ก่อน
ให้ดูแม่ก่อนค่ะแม่ขอดูชุดแม่หน่อย
โอ้ ลุกไม่ได้เลย
เธอไม้เรียวในมือลูกสั่นแล้วนะ
ลุกแล้ว
ใช่
ลุกแล้วเข้ากล้องไม่ได้เลย
ก็เขาบอกว่าบอสอยากได้อะไรใหม่ๆ
เนี่ยหันกล้องหันกล้องโอ๊ยหันกล้องเข้าตัวเองเยอะ
เสิร์ฟเหรอ
อ่ะ
แล้วพี่เอ็มทานอะไรบ้าง
ๆกินคล้ายๆกันกินผลไม้กับไข่
อิ่มเหรอแค่นั้นอ่ะ
ออกรถเบนซ์หลบไปก่อนบอสโทรมาบอ
อิ่มแล้วค่ะ
อ๋อ
กว่ารถเบนซ์หลบไปก่อน
เอาบอสมาเหรอ
จริงเหรอ เดี๋ยวหนูไปหาอะไรกินก่อนนะ
เฮ้ยมานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกัน
ค่ะ เออมานั่งมา
อืม บอสสวัสดีค่ะได้เห็นได้นิดนึงไม่อยากให้เขาเห็นเธอมากกว่าไง
อ่ะ อ๋ออ่ะก็อย่างงี้ไงอ่ะ ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
อืม
เป็นพี่เอ็มอ่ะให้คนเดียว
เฮ้ย รถเป็นงอแงแล้วนะอย่างเงี้ย
ปักตะกร้าแล้ว
ฝากแล้วค่ะบอสเรียบร้อย บางไลฟ์เข้ามาแล้วตะกร้าหายแล้วบอสบอกกดกดกดตกใจแย่เลย
ใช่ อ่ะกดกดกดเร็วทุกคน
นี่ชอบแต่งหน้าแล้วเผลอแบบว่าตะกร้าหาย
ตะกร้ามันชอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่เด้งขึ้นมาอยู่ข้างหน้าใช่ปะ
ใช่
เป็นเหมือนกัน สัญลักษณ์พี่เอ็มยังเป็นงูเหมือนเดิมปะ
เป็นพระจันทร์ละตอนนี้
เป็นพระจันทร์เหรอ
พระจันทร์
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าชีวิตคนเรามันแบบมีขึ้นมีลงอะเหมือนพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ ส่องสว่างได้แม้ว่ามันจะอยู่ที่มืดมันก็เลยชอบที่ขาก็เลยสักรูปพระจันทร์มาเลยเหมือนผ่านอะไรมาเยอะอะไรเงี้ยก็เลยตกตะกอน ของวิญญาณตอนนี้เป็นอะไรอยู่ตรงนี้
เลิศเวอร์
เออ
ของวีนาเหรอ
อืม
น่าจะหัวใจสีขาวมั้ง
ชอบสีขาว
ใช่ชอบสีขาวคือรู้สึกว่าหัวใจสีขาวมันเป็นอะไรที่แบบว่าบริสุทธิ์ดี
อือหือ
แล้วก็แสดงถึงความแบบ รักแบบไม่มีเงื่อนไข
อืม
มันบอกอะไรได้หลายๆอย่าง
ดีเนาะมันกลางๆแบบใช้ได้หลายโอกาสนึกออกเวลาแบบพิมพ์เรื่องดีๆนี่ก็ชอบใช้หัวใจสีขาวพอรู้สึกว่ามันดูอบอุ่นไป เฮ้ยตอนนั้นอาจจะซื้อโบกุอ่ะคือจริงๆอาจจะซื้อแมวมาลีให้แต่ว่ามันหมด
อืม
อืมก็เลยได้กระต่าย มันแปลว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะลูกอู๋เหรอ
อืม
ถามคนในนี้เลยค่ะ เขาเป็นคนตั้งให้
บกกูแปลว่าอะไรทุกคน
บุกขู่ไปว่าอะไรบอกมาเร็ว
ทุกคนไม่มีใครรู้เลยว่าบกกูแปลว่าอะไร
คือมีคนพิมพ์ว่ากุ๊กกูแต่พิมพ์คำว่าบุ๊กกูแทน
อืม
แค่แบบว่าน่ารักอ่ะ แค่นั้นอะ
เออมันก็น่ารักดี
ไม่มีความหมาย จะบอกว่าตอนเด็กๆวีนาเคยเลี้ยงกระต่ายด้วยสีขาว
จริงเหรอ
น่ารักแบบตาสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อืมกระต่ายขาว
ก็เห็นตุ๊กตาแล้วนึกถึง
ถือว่าเหมาะถือว่าเหมาะ รู้แต่วีนาเคยเลี้ยงแมวชื่อแบทแมน
เจอ
ใช่ไหม
คือจริงๆเป็นแมวเพื่อน
ได้มีคนเล่าให้ฟังอยู่
แล้วก็ เอามาเลี้ยงแล้วคือแมวเด็กอ่ะ บางตัวมันยังไม่มีวัคซีนไง
อืม
แล้วก็เลยรู้เลยว่าแพ้แมว
สั่งขยะตอนเช้าเหรอคะ
แพ้แมว
แรงมาก
ตัวนี้เขากินแรงอยู่แล้วเรื่องปกติ เขาไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนเรานะลูก
คุณกัปตันพิมพ์แต่ประโยคเดียวคือนาคีเรื่องนี้มีงู
มันมีมานานแล้วค่ะเรื่องนี้
ต้องการ ต้องการสื่ออะไรคะ
อืม
มีงูไหมเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวบอกนะ
ใช่ <laughs> มีงวยก็ต้องเปิดดูเท่านั้นแหละค่ะถึงจะรู้ จริงๆหนูมีมาตลอดค่ะอยู่ตรงไม่พูดดีกว่า <laughs>
เพื่อนกันเขาแซวกันอย่างนี้นะคะ
ใช่เพื่อนกันเขาแซวเอง อย่าเล่นเรื่องเป่ามุกนะคะเราก็เป็นคนแบบว่าเอ้ยพอสมควร
เออ
เออนิดนึงนิดนึง แกคอยแต่งหน้ากับฟังเพลงพระพิฆเนศเหรอ
เออ
มันฟังทำไมอ่ะ
ต้องตั้งสมาธิทุกเช้า
โอ้
ให้เขาเปลี่ยนช้อนส้อมให้อยู่ เขายังไม่เปลี่ยนช้อนส้อมให้
พี่บอมไปกี่โมง
พี่น่าจะไปพร้อมเด็กๆ
อืม10 โมงมา เอ็มไป10 ครึ่ง
นั่งรถตู้ไป
ตู้รถตู้ใช่
จริงๆฉันก็รถตู้แหละ
เอ้าก็ไม่พร้อมเด็กนะ รถตู้ก็คือไปทีหลัง
ของไปได้ก่อน
แว่นอติพาเหรอคะใช่แล้วแว่นอติพานะ
อย่างมาก
กินทุกคนให้วีนากินข้าวบ้าง
อ่ะคุยกับพี่เอ็มแทน
คุยกับพี่เอ็มเหรอ
ได้
อ่ะเห็นอย่างนี้แล้วกัน วีนาค่ะชาวลาติน
Hola
โอลา
¿Cómo estás guys?
อืมเฮ้ย
เจ๋งมากเมื่อวานบอกขาย
พูดได้ด้วยเหรอ
พูดได้แค่นี้นะ
KFC
โอเค ดีมาก
ดีไซเนอร์กำความค่ะ
เราเลี้ยงแมว60ตัววีนามาเอาได้เลยฮะแมว60ตัวเลยเหรอโหพี่เก่งมากเลยนะเนี่ย
ประกวดจบจะซื้อแมวมาเลี้ยง
เราไม่แพ้แล้วเหรอ
เดี๋ยวพาไปฉีดวัคซีนก่อน
อ๋อมันอยู่ที่วัคซีนเหรอ
ใช่
ตลกมากพี่แว่นมานี่มา
กินมื้อเดียวกับกล้วยสามลูก
<laughs> บอสกลับมาบอสกลับมาเหรอคะ Yeah, it's a swimsuit competition today, so I hope you guys cheer for the girls.
คือไม่อยากถอดแว่นเลยอ่ะ
เข้าใจนะ
เออ อาจจะมืดๆนิดหน่อยทนได้
อันนี้คือเราใส่เป็น keep look เหรอ
เป็น ปิดตาไว้ค่ะ
อ๋อเพราะว่าจริงๆเราเออ
เออ
จริงๆแล้วแต่งหน้าไม่ทัน
จริงๆแล้วแบบตามันไม่
เออ
โดนแสงเลเซอร์ไปทีเยอะ
จริงแล้วเราเป็นแคทเธอรีน
<laughs>
อย่า
เราเป็นแคทเธอรีน
ทะเลยิงมันค่ะ
เรามีความสามารถพิเศษเยอะเหมือนกันนะรถเบนซ์
คือทำไปทั่วแม่
เออ
คือทำไปทั่วค่ะ
เก่งเก่ง
ความสามารถพิเศษรถเบนซ์ก็คือสามารถโยนของไว้ในกระเป๋าฉันได้
ทุกอย่าง
และฉันก็กลับถึงโรงแรมก่อนเลย
แล้วคุณก็เอาของฉันไป ไว้ไหนไม่รู้
อืม มีรถเบนซ์มันไม่เหงานะคะบอกเลย แมวร้านตู้กับข้าวน่ารักครับ
ไม่เหงากับรำคาญนี้ใช่มาฟังกันอยู่
ไม่เหงาหูเท่าไหร่
อืม เออ
ยังไงอ่ะ
น่ารักนะคะรถเบน
ใช่รถเบนซ์น่ารัก วันนี้ทุกคนก็จะแข่ง Swimsuit Competition นะคะ แล้วก็ไม่รู้จะมีรางวัลพิเศษอะไรอีกไหมวันนี้ เพราะว่ามีทุกวัน ทุกคนก็รอด้วย
พี่เอ็มเป็นกรรมการด้วยไหมคะ
ฮะ
พี่เอ็มเป็นกรรมการด้วยไหม
ไม่ได้เป็นอ่ะวันนี้แต่ว่าก็จะไปให้กำลังใจทุกคนนะคะ เหมือนเดิม
อ๋อแล้วมาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า บินมาถึงภูเก็ตเลย
เชียร์รถ เชียร์รถเบนซ์ละกันอ่ะ
ทุกคนแคปหน้าจอนะคะ
ทุกคนแคปหน้าจอนะคะ ทำไมอ่ะ
ไปนั่งโต๊ะนู้นไป
<laughs> ก็จริงจริงๆบอสก็บอกว่าเออก็มาอยู่กับน้องๆเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนแต่ว่าบางคนเราก็สนิทเป็นพิเศษ
ดีกว่า กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เออ บางคนเราก็ตามให้กำลังใจเขามานานแล้วอะไรไหม
สับปะรดเป็นไงบ้างเธอมันเปรี้ยวปะ
เข้าใจไหม
ยังไม่ได้กินเลย กินไหม
อืม
กิน
ตามดูคือตามดูน้องๆได้ทุกช่องทางเลยนะคะทุกแพลตฟอร์ม
ใครหยอดนะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
<laughs> ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี พูดจาปกติ
แรงมาก
จริง
ตั้งแต่เบนซ์มาแกโดนสามทางแล้วนะหนึ่งบอส
โดนทุกทาง
สองมี
เออ
ค่ะ
สามมี
โดนทุกทาง
มาเลย เดี๋ยวนะรถถังรถถังนี่คือรถเบนซ์เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมเรียกรถถังอ่ะ
หนูอึด
อ๋อหนูอืด
แบบหนูประกวด ใน70จังหวัดหนูประกวดคนเดียวที่แบบลุย4จังหวัดกว่าจะได้อะพี่
เฮ้ยเก่งมาก
ไม่แต่ที่รถถังมันมาก่อนหน้านั้นไม่ใช่หรอ
อ๋อมาจากสระบุรีปะ
อืม
คือพูดไปเรื่อยพี่เอไม่ได้มีอะไรเลย
แต่ก็ดูแบบอึดดีนะดูเป็นแบบ ชื่อที่คนจำได้นางงามรถถังอะไรอย่างงี้
ใช่ เลยมีคนไปคอมเมนต์บอกว่ารถถังสู้ๆรถถังสวยมากอะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เขาไม่รู้ว่าไปคอมเมนต์ว่ารถเบนซ์ไม่ใช่เหรอคะรถถังนั่นมันนักมวย
อืม
<laughs> หนูแบบคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ย
เออมันมีนางงามชื่อรถเบนซ์แล้วมีมิสแกรนด์ชื่อรถเบนซ์ไงเราอาจจะเป็นรถถังอะไรอย่างงี้ อืม เป็น feel แบบ joy ๆอันนี้อร่อยมากรถถังเรียกง่ายพิมพ์ง่ายรถถังทำเออ อร่อยไหมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อร่อยค่ะ
อืม
เป็นไก่
รอก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมากิน
พี่เอ็มทานเนื้อไหม
ทานแต่ว่าแบบวันนี้พี่ก็ เมื่อวานพี่เจอชุดราตรีที่รัดรูปเข้าไปพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ไม่กินเยอะดีกว่าเดี๋ยววันนี้นั่งดูแล้วมันจะเป็นเรื่องนะคะ
วันแรกอีเวนต์แรกที่ใส่ชุดสูทแล้วก็มาใส่ชุดราตรีใช่ไหมคะ
อืม
ชุดราตรีหนูไม่ได้ fitting เลยแต่ว่าก็พอรู้ว่ามันก็พอใส่ได้
อืม อืม
แล้วก็เปลี่ยนเสร็จปุ๊บแล้วก็รูดซิปปั้งเสร็จปุ๊บหนูไม่ได้เข้าพับบิสิตไปเดินเครื่องเพชรหนูก็เลยไปนั่งทานอาหารลืมแบบกิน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 ปุ๊บพอพักหายใจไม่ออก
อืม อืม อ่ะ
<laughs> แน่น แล้วมันก็จะตีขึ้นนะพี่
อืม
ก็เลยโอเคงั้นพรุ่งนี้ก็เบาๆละ
เออ ดูแลเพื่อนบ้างนะ
ดูแลตัวเองก่อน <laughs> อันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
ปิดกางเกงวีวีหน่อยมันเห็นเหรอ อ่าดูตรงนี้
เห็นเหรอ
ไม่น่าเห็นนะเอามือปิดอ่ะเอาแขนปิดได้ไหม เอ้ย ฉันออกอ่ะเอาแขนปิดเอาแขนปิด
ซูมหน้าหน่อย
เออ ซูมหน้าช็อตตะกี้เห็นแวบๆไม่เห็นค่ะเดี๋ยว TikTok มันปลิวทุกคน เดี๋ยว TikTok มันปลิวนี่ไงเอ็มเอาแขนเสื้อปิดให้
น่ารักมาก
อืม เหมือนวันนั้นนะที่เธอใส่ชุดสีทองแล้วเปิดพุงนะแล้วเขา live TikTok ฉันเดินมาฉันแบบอ๋อไม่ได้อะ เออ อันนี้ช่องปลิวบ่อย
เป็นไงเปรี้ยวไหมหรือว่าหวาน
เปรี้ยว
ชอบใช่ไหม
ๆอืม
เอาไปเอาบ้าง เพราะฉันไม่ค่อยชอบหวาน
อืม กินเปรี้ยวๆดีกว่าตื่นเช้าจะได้สดชื่น
ใช่หนูว่าชอบกินเปรี้ยวแต่วีนาเปรี้ยวเปรี้ยว
อืม
คือกินแบบโหหนูกลัวปวดท้องเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่กินเปรี้ยวมาก
วินากินรสจัดเก่งมากเลยอ่ะกินเผ็ดด้วยกินเปรี้ยวด้วย
ใช่
คนไทยแท้เวอร์
สุดๆคือถ้ามื้อไหนไม่มีเปรี้ยวหรือเผ็ดนี่แบบว่า
อยู่ไม่ได้ละ
ชีวิตมันไร้ความหมายมาก
เออ กินเปรี้ยวไม่ได้อ่ะรู้สึกว่าฟันสึกอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเสียวฟันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินแทน
อืม
คือพี่เอ็มดูเป็นคนแบบว่า กินข้าวต้มอ่ะ
เออ
ไม่แล้วพี่นากินส้มตำได้ไหม
กินได้
งั้นไปด้วยกันได้เดี๋ยวนี้เขาชอบส้มตำเผ็ด
ส้มตำได้เหรอ
อุ๊ยอย่าไปเชื่อกินเผ็ดไม่ได้
ไม่เลยนะดูจากหน้าคือแบบ
หน้าหน้าเต้าหู้มาก
ๆโอ้ยนาง นาเต้าหู้แต่นางกินส้มตำนะจ๊ะ
เออ กินส้มตำแต่กินไม่เผ็ด
อืม ไม่เผ็ดของพี่เอ็มนี่ใส่พริกประมาณกี่เม็ดคะ
เม็ดเดียวพี่ก็ร้องไห้แล้วลูก
อืม
พริกติดครกเท่านั้น อืม
ไปด้วยกันนะ
ใช่เป้งทองคำ
เปล่าค่ะหนูไม่เคย
คนบอกว่าเมื่อวานวีนาสวยมากคุณทำไมสีขาว
หนูจะโทรบอกนี่ใส่ยืด
ขอบคุณค่ะ
เออใส่สีขาวนะ
กำบัดเลย
สีแบบสว่างสว่าง จะ10 โมงแล้วเออจริง
อีก7 นาทีนะคะ
ไปมา
เอาคุณแม่สวัสดีค่ะ
แม่
มา ต้องไปแล้วไหม10
อ่ะ
โมง
ใช่ประมาณ7 นาทีนะคะทุกคน
แม่สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปกันละ
อืม
แม่พี่เอาแม่
ให้พี่เจเอ็มไปทำธุระ
ขอโทษนะคะ
พี่เจเอ็มน่าจะอยาก
ไม่ใช่คุณค่ะ
ไปเก็บของเพราะว่าฉันยังไม่ได้เก็บของทั้งหมดเมื่อกี้
ต้องเจอแล้วแหละ
งั้นเดี๋ยวเราไปกัน เจอกันเจอกัน คุณเบสเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ลงรูปด้วยนะเดี๋ยวลง
บ๊ายบาย
ลงรูปในไอจี
ไม่นะ ปกติ
ใช่อ่ะ
มันเลอะออกมา ฝั่งโน้น
อยู่ในไลฟ์ไปนานแล้วแหละ มองไม่เห็น อะไรอ่ะ
ล้างหน้า
วีนาเลอะนี่เลอะเป็นเลอะหมดเลยลูก
ไม่น่ามานั่งตรงนี้เลยอ่ะ ตื่นเช้ามาก็โดนแต่งหน้าก็โดน
เลอะเป็นเร็ว
แล้วเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปล้าง เดี๋ยวหนูเช็ดนะแม่เดี๋ยวหนูไปเช็ด
เห็นเลยเนี่ยเลอะออกมาแล้วด้วย
ก็ดูตาดิจะให้มันไม่เลอะไงอะ ตักข้าวยังไม่ตรงเลยเนี่ย
ต้นเบนวันนี้โดนไป4 รอบแล้วนะ ตั้งแต่ชีมานั่งชีพรุนแล้วชีโดนยิงฉ่ำมาก
แต่เป็น energy ดีๆมากเลยนะชอบอะไรแบบมันจะทำให้แบบ
จริงไหมเนี่ย
ตื่น จริง
รู้สึกบางทีอยากจะแบบอยากจะต่อยกลับบ้างอยากจะต่อยกลับ
อยากจะตบให้สลบคามือไปเลยอะ แต่ไม่ทำหรอกมันเป็นเสียงในหัวหนูคิดเฉยๆ
อ๋อเฉยๆแต่มันก็มีบางครั้งบางทีมันอาจจะดังไป
คิดเฉยๆ และยืนกัน
นวดมืออยู่นวดมืออยู่นวดมือ
นวดรอละ
Hi guys, how are you guys? กาแฟแก้วที่สอง จะบอกว่าแก้วแรกยังกินไม่หมดเลยอ่ะลืมหยิบลงมา อีก4 นาทีเดี๋ยวไปละ ระวังแผลอะไรอ่ะแม่ อันนี้มันแบบเป็นข้าวโอ๊ตที่จืด <laughs> กินไม่หมด Guys, how are you? วีนาแต่งเองคืออะไรคะแต่งหน้าเหรอใช่วันนี้แต่งหน้าเอง นอนเต็มอิ่มนะคะวันนี้
ทั้งหมดใช่ไหมคะ ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เราไปพร้อมพี่กู๊ดใช่ไหม ถ้าพี่กู๊ดยังไม่ไปก็คือรถยังไม่ออกใช่ปะ Guys, how are you? Today is gonna be the swimming suit competition in Phuket. So make sure you guys will be watching in Grand TV as well. รอบชุดว่ายน้ำแต่งเองเหรอคะเปล่าค่ะเดี๋ยวพี่กัสมาแต่งให้นะคะ คุณแม่นอนด้วยไหมไม่ได้นอนนะคุณแม่นอนคนละห้องนะคะเพราะว่าวีนานอนห้องที่ทางกองประกวดจัดให้นะคะ รอบชุดว่ายน้ำกี่โมง1 ทุ่มนะคะ
อย่าไปทุบนางเดี๋ยวเนื้อนางยุ่ย
เอาสิ
มาแล้วอีกหนึ่งดอก รถเบนซ์ตอบกลับหน่อย
รถเบนซ์เร็วๆ
ตอบกลับหน่อยเร็ว
หน้าเลอะ
ฉันทีมรถเบนซ์
ยังเช้าอยู่
โอ้ยโดนแม่ขอโทษค่ะ
ยิ่งผิด
มัน
เดี๋ยวแม่บอกเดี๋ยวแม่หันมาตลกเหรอ
ขอโทษค่ะ อุ้ยขอคำสุดท้ายไปเร็ว
ไปไหน
คือแม่ยังตามไม่ทันเลยว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอางี้ดีวะ
ขึ้นรถ แม่เข้าใจไหมคะที่หนูพูดกัน มาแบบมุกที่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เขาบอกว่าคอมเมนต์บอกว่าคนท้องแกล้งรถถัง
คนอะไรนะคนท้องแกงรถถังอุ้ยเขาไม่ได้ท้อง
หรอ แรงเนาะคอมเมนต์เดี๋ยวนี้
เขาเป็นเนื้องอก <laughs> เนื้องอกในลำไส้
ชอบแซวแรงอะอย่าแซวแม่หนูนะ หนูแซวได้คนเดียว
โอเค หน้าแปดแล้วนะ
อืม
58ละแต่พี่กู๊ดยังนั่งอยู่นี้อยู่เลยนะแม่ พี่เลี้ยงอยู่ พี่เลี้ยงอยู่ข้างๆ
งั้นก็ลุกไปพร้อมกู พูดลุกเราลุก
พี่กู๊ดลุกปุ๊บเราลุกปั๊บ
1,200ใช่ไหม
ฮะ
บัตรสองใช่ปะ
บัสสองเธอบัสหนึ่งเหรอ
อ๋อ ไปละ
ไม่ได้เขาไปแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรถ้าบัตรหนึ่งไปก็นั่งบัตรสองได้
เราชินอยู่แล้วนะ
เพราะชีทำบ่อย
ไม่บ่อยค่ะครั้งเดียว
เอาครั้งเดียวครั้งเดียว
แน่
ก็ได้รู้แล้วว่ารถเป็นสาย
สวยมากกับวันเนี้ย
ขอบคุณมากค่ะ
รถออกละ
อุ้ยสวยขึ้นเหมือนเดิมเลยนะ
แต่เป็นรถเบนซ์สวยจริงว่ะ
ใครตกรถไม่มีนะไปเดี๋ยววิสมาไปแล้วจะไปแล้วเหมือนกัน ป้าวีนามารับชุดประจำชาตินะคะ ไปก่อน เดี๋ยวเดินไปก่อน ไปแล้วไปรอก่อนนะคะทุกคนขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย